สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ก็ ยังไม่เปิดตรงสปริงเวย์นะครับ เสียดาย ที่มาแล้วไม่ได้ชมภาพบรรยากาศเหมือนที่เราเคยเห็นตามคลิปต่างๆนะ แต่ว่า แค่นี้ก็ รู้สึกว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะว่ามาเจอ สภาพบรรยากาศนี่ก็ค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับ เสียดายที่ไม่มีเวลาลงไปเล่นน้ำตรงนี้นะ ตรงเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วก็มาถ่ายภาพ ถ่ายคลิปบรรยากาศตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับเล่นน้ำนะครับ มีน้ำไหลตลอด เป็นแม่น้ำ ก็จะมีเด็กๆมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเล่นน้ำตรงนี้นะครับ ตลอดทั้งสายน้ำนี่เลย น้ำใสสะอาดนะครับ ดูแล้ว ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนพวกก้อนหินนะครับ แล้วก็ตรงโน้นก็น่าจะเป็นที่ที่เขาเล่นน้ำแล้วก็ไปเรียงก้อนหิน เป็นรูปร่าง เป็นพีระมิดต่างๆนะฮะ ส่วนข้างบนก็จะเป็นสันเขื่อนนี่มองแล้วโอ้โหดูอลังการงานสร้างนะครับ น่าจะสูงเท่าตึกกี่ชั้นครับเนี่ย10 ชั้นด้วย ไม่แน่ใจนะ ก็มาเขื่อนขุนด่านปราการชล นะครับ ต้องมาถ่ายรูปบริเวณนี้ก่อน ถ้าไม่ได้ถ่ายก็ ไม่เป็นไรครับ ขึ้นไปข้างบนก็ได้นะ เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับ มาเที่ยวที่เขื่อนขุนด่านปราการชลได้นะครับ ที่พักรีสอร์ทก็เยอะแยะมากมาย นะ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ที่เรา ถ่ายมาให้ดูนะครับ